เยอะ หย่อนเยอะนะพี่นะ
อืม
ใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ แนะนำมาใช้บริการนะครับ ก็ โอเค ใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ ที่หน้าผากเป็นรูปตัว curve แบบนี้นะครับ ก็แนะนำมาใช้บริการนะครับ
สบายค่ะ 55 ค่ะ
มาจากประเทศอะไรครับ ขอโทษนะครับ
สิงคโปร์ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมานะครับ เห็นไหม
อืม
จ้ะ
ค่ะ
พี่มองกล้องให้หมอนิดนึง พี่เอาเติมพอดีหรือเติมเผื่อยุบ
ค่ะเติมพอดีค่ะ
พอดีจริงๆนะ
ค่ะ
พอดีเดี๋ยวเรามานั่งดูกระจกแบบนี้นะ
ค่ะ ดูแบบว่าสวยในแบบของตัวเอง แล้วก็อยากให้แบบว่า เติมเต็มแบบว่า อืม อยาก look good อะ
ลุกกูดเนาะเพื่อเราเพื่อตัวเราเองนะพี่
<chuckles> ใช่ๆเพื่อตัวเราเอง ก็สวยในแบบของเรา ก็คืออยากให้เติมในจุดที่
ครับ
ตรงไหนอะ ตรงก็คือว่าตรงนี้เนาะ
ขมับหน้าผาก
ตรงขมับเนาะ แล้วก็
หน้าผาก
ช่วงนี้เนาะ ตามลึกอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็หน้าผาก อ่า ก็คือ
คางเติมด้วยเนาะ
ช่วงใช่ค่ะ
มาจากประเทศอะไรนะคะคุณพี่จ๋า
สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์ดูคุณหมอมานานยังคะพี่จ๋า
ก็ตามรีวิวมานานมากพอสมควร
โอ้นานมากพอสมควรนะคะ
<chuckles> ก็คือแบบว่า มั่นใจที่นี่แหละ ก็คือคิดว่าที่นี่แหละปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็เห็นรีวิวสวยๆทั้งนั้นเนาะ
จ้า
ก็เลยเลือกที่นี่
จ้าแล้วเป็นยังไงบ้างตอนแรกปัญหาก่อนทำที่ปัญหาก่อนเติมน่ะที่พี่กังวลใจที่สุดมีตรงไหนบ้างนะคะพี่
ตรงหน้าผากขมับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรงร่องแก้ม
อืมร่องแก้ม
ใช่
หน้าแก้มที่ไม่เท่ากันทรุดลงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจแบบพอได้ทำแล้วเป็นยังไงบ้างหลังทำเดี๋ยวหนูให้ดูกระจกนิดนึงเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากนะ ก็คือ
อืม
แบบ จำตัวเองแทบไม่ได้เลยอะ
ใช่ไหมหน้ามันดูเป็นยังไงคะพี่ตึงไหม
หน้ามันดูแบบว่าตึง แล้วก็สว่างขึ้นนะ แล้วก็หน้าผากอะ ชอบตรงหน้าผากหน้าผากสวย
อ๋อหน้าผากดูมีโหงวเฮ้งมีมิติขึ้นเนาะคะพี่
ใช่ๆ ก็คือ เพอร์เฟกต์อะ
อืม
อืม
แล้วก็เหมือนกับที่รีวิวที่เราดูมาไหมคะพี่แบบหมายความว่าตัวผิวเราชั้นผิวอะ
ใช่ เหมือนที่น้องๆเขาแบบว่าคนที่มาทำมาก่อนอะเนาะ
จ้ะ
ก็เห็นน้องๆที่รีวิวนั่นแหละถึงเลือกมา ก็เลยแบบว่า มันก็ออกมาเหมือนที่รีวิวนะ
จ้ะ
ก็คือไม่ผิดหวังอะ เลือกที่นี่ก็คือไม่ผิดหวัง
ค่ะแล้วคุณหมอเป็นยังไงมั่งคะขั้นตอนระหว่างทำที่คุณหมอใจดีไหมได้ทำไปแล้ว
โอ้ คุณหมอใจดีมาก แล้วก็มือเบามาก แล้วก็แคร์ลูกค้าแบบว่าแคร์คนไข้นี่แบบแคร์สุดๆ ว่าทำไปถามไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่เจ็บเลยเนาะ
ค่ะ จ้ะ
คือไม่เจ็บไม่บวมเลย
แล้ว อืม
ก็รอยุบนิดนึงเนาะ
ใช่รอยุบอีกนิดนึงรอเข้าที่นิดนึงการบริการที่นี่โอเคไหมพี่
ดีมาก
<laughs> ค่ะเดี๋ยวหนูจะซักประวัติเพิ่มเติมนิดนึงนะคะพี่ค่ะแล้วอยากฝากถึงเพื่อนทางบ้านค่ะพี่จ๋าว่าคือตอนนี้เขากำลังตัดสินใจอยากมาทำเหมือนพี่
ทำเลยค่ะ ทำเลย
พี่จะบอกเพื่อนว่ายังไงบ้างคะ
ก็คือ ผู้หญิงอะเนาะก็ต้องดูดีเนาะดูแบบสุขภาพดีแล้วก็มองตัวเองแล้วก็ต้องภูมิใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจ
ค่ะก็คือมัน
มันคือความสุขของผู้หญิงอะ
ใช่
แบบว่าเดินไปไหนก็เหมือนกับไม่ต้องใช้แรงก็เหมือนกับลอยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ใช่
ใช่ไหมคะคือหมายถึงว่าตื่นขึ้นมาก็มั่นใจ
ใช่มองตัวเองแล้วก็มีความสุข
สร้างความมั่นใจ อืม ค่ะคุณพี่ก็คือสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองเนาะ
ใช่ๆๆ
คุณพี่ตอนแรกพี่เล่าให้หนูฟังว่าก่อนหน้าเนี้ยพี่บอกว่าพี่จะรอสักตอนนั้นน่ะ60ก่อนแล้วทำไมถึงเรา
ใช่ๆตอนแรกก็กะว่าจะรอถึง60ถึงจะมาทำนะแต่ว่า
จ้ะ
อืม คิดว่าตัวเองไม่น่าจะรออะ
อืม
ก็เลือกถูกนะก็คือตอนเนี้ยก็คือ ตอนนี้ณตอนนี้ก็คือ55 56ก็คือตอนที่ใช่แหละ
อืม
มันลงตัวแหละก็คือ ไม่ผิดหวังอะก็คือตอนเนี้ยก็คือจริงๆไม่ผิดหวังถ้าคิดจะทำก็ทำเลยนะคะก็คือมาที่นี่เลย
อืม ใช่ เพราะว่าเราจะได้มีแบบว่าพอเราสวยเรามั่นใจปุ๊บตอนเรามีแรงเรา
มาที่นี่เลย
happy
ใช่ก็มีความสุขแบบมีความสุขแบบผู้หญิง
ทำ
มันต้องมีอะเนาะมันต้องมีแบบความสุขที่เราผู้หญิงเราต้องมีทุกคนน่ะ
อืม อื
มองตัวเองแล้วก็ภูมิใจแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมพี่ยังบอกว่าอุ๊ยเนี่ยเหมือนพี่แบบย้อนเวลากลับไปเนาะแบบว่าให้พี่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความสวยแล้วเราเป็นความสุขแล้วมันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยมันแบบมัน happy อะใช่ไหมคะพี่
ใช่ๆ
โอเค
มองหน้าตัวเองแล้วใสปิ๊งเลยเนาะ
ค่ะพี่ <laughs> ชั้นผิวดีขึ้นค่ะไอตัวกระฝ้ามันได้ผลพลอยได้คือจางลง
อืม ใช่
ค่ะเดี๋ยวมีการบำรุงในครั้งต่อไปค่ะคุณพี่จ๋าทีนี้น้องขออนุญาตซูมหน้านิดนึงนะคะ
อืม
โอเคสวยงามค่ะ ด้านข้างนะคะ ไม่โหนกไม่นูนไม่ใหญ่เกินไป โอเคขอบพระคุณค่ะพี่
สวยเลยมากนะครับคุณผู้หญิงหลับตานะครับลืมตาไม่มีตาบวมนะครับขอโทษได้ไหมอายุเท่าไหร่ครับบอกได้ไหมครับ
55 จะ56ค่ะ
55 โอเคครับก็กลับบ้านไหวนะครับชูสองนิ้วให้หมอหน่อยกลับบ้านไหวไหมโอเคขอบพระคุณนะครับแต่
ไหวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนดูดไขมันเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะตอนดูดไขมันไม่เจ็บเลย
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ